สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ นิวจาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไม่เต็มเดือนนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนะ เพราะว่าวันเดือนนี้เรามาค่อนข้างเลทเนาะ แต่ว่าวันเดือนปีเกิดก็เหมือนเดิมนะคะ เช็คได้ที่ใต้คลิปเช่นเคย ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี อันไหนที่รู้สึกว่าเออมันเข้ากันกับเราก็ดูนั้นเป็นหลัก แล้วก็อีกอันนึงเอามาเป็นตัวเสริมละกันอย่างนี้เนาะ มาดูกันดีกว่า เดือนนี้นะคะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไพ่ใบแรกของราศีกันย์ได้ไพ่ Hierophant ไพ่ไพ่ Marriage นะคะ Oh my gosh ได้ขึ้นมาอีกก็คือเป็นการผูกพันผูกมัดอะไรบางอย่าง คุณคะ เดือนนี้นะ บอกเลยว่ามีไพ่แต่งงาน ไพ่ คุณพ่อเนี่ยนะคะ ไพ่พระแล้วก็มีไพ่เงิน หมายความว่าคุณอาจจะได้ทำสัญญา เดือนนี้แน่ๆเลยอันดับแรกอาจจะมีเกณฑ์ได้รับเชิญไปงานแต่งงาน หรือแม้กระทั่งเป็นงานแต่งงานของตัวเองก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เซ็นสัญญาอะไรบางสิ่งบางอย่าง เงินเดือนขึ้น ได้ ทำสัญญาบางสิ่งบางอย่างใหม่ซื้อบ้านซื้อรถอะไรพวกนี้นะคะ ได้หมดเลยจดทะเบียนใหม่ๆ ได้หมดเลยนะคะ เดือนนี้มีการรวมตัวหรือแม้กระทั่งการรวมตัวรวมหุ้นส่วนบางบางคนนะคะ จะทำจะเปิดธุรกิจพวกเนี้ย โอกาสมันมาแล้วนะคะ ค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็ ไพ่ยังบอกอีกว่าเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะได้รับเชิญไปที่ไหนสักแห่งนะคะ มีคนที่ต้องการความหรือค่ะถ้าเกิดว่าคุณเองรู้สึกกำลังกำลังกังวลเศร้าใจนะคะ จะมีคนมาไปมาหาสู่เพื่อมาทำให้รู้สึกแบ่งเบาภาระหรือ cheer up คุณขึ้นมา ส่วนคนที่รู้สึกเศร้าเสียใจเนี่ย ส่วนคุณเองถ้าเกิดคุณ happy มากๆ อาจจะมีโอกาสได้แบ่งปัน หรือว่าช่วยประคับประคองใครสักคนให้เขากลับมาตั้งสติได้ดีขึ้น อ่ะ อันนี้จะเป็นเรื่องทั่วๆไป ทีนี้มาดูเรื่องการงานกันค่ะ เจาะลงไปในเรื่องการงาน ไพ่ The World ไพ่ The Chariot แต่ลงท้ายด้วยไพ่สิบดาบ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น ไพ่ขึ้นมาบอกว่าสถานการณ์นะคะ การงานของคุณ เอ่อ มันค่อนข้างที่จะถ้าเป็นการเกี่ยวกับการส่งออก Import พวกนี้ถือว่าดีมากๆ หรือถ้าการที่คุณทำงานคนเดียวนะ ไพ่บอกว่าเหนื่อยและหนักมากๆ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ เอิ่ม บาง บางทีคุณอาจจะต้องเรียกว่าชีพจรลงเท้าไปนู่นมานี่ ติดต่อสื่อสารกับคนนั้นคนนี้ แต่ว่าเป็นงานที่คุณจะสามารถต้องเป็นคุณคนเดียวที่จะสามารถจัดการพวกนี้ได้นะคะ ดังนั้นงานดีแต่มันค่อนข้างหนักมากๆพอสมควร คุณอาจจะให้ระวังสุขภาพจากการทำงานหรือว่า ทำหนักๆโหมแล้วอาจจะต้องมีการพักผ่อนเกิดขึ้นนะคะหรือกินข้าวไม่ตรงเวลามันจะส่งผลต่อสุขภาพได้รวมถึงอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างหรือคนอื่นๆดังนั้นไพ่จากที่ไพ่เห็นนะคะการทำงานของคุณด้วยตัวเนื้องานเนี่ยถือว่าดีถือว่าโอเคทำได้แต่ว่ามันเป็นงานที่คุณจะต้องจัดการหรือว่าเป็นคนที่แบบ one man show อะถ้าช่วยคนอื่นมาช่วยแล้วทำงานไม่ได้คุณจะเหวี่ยงคนรอบข้างไปหมดเลยนะหรือว่าแม้กระทั่งว่าเขาให้คุณไปช่วยงานคุณก็รู้สึกว่ามันเข้าทำงานไม่เข้าขาอารมณ์เสียหงุดหงิดวุ่นวายงานดีแต่กับคนรอบข้างไม่ค่อยดีเลยรวมถึงอาจจะส่งผลต่อสุขภาพตัวเองด้วยนะคะอันนี้ต้องระวังคนที่ทำงานอาชีพหลักๆของคุณโดยทั่วไปเนี่ยอย่างที่ว่าเนาะ มันมีโอกาสที่คุณจะทำอาชีพเสริมขึ้นมาถ้าทำอาชีพเสริมอันนี้ถือว่าดีงานหลักอาจจะเรื่อยๆเฉยๆสำเร็จนะคะเรียบร้อยแต่ว่าให้ระวังว่ามันจะเกิดคอนฟ lict เพราะว่างานเสริมของคุณอาจจะทำงานได้ดีกว่าหรือสบายใจกว่ามันก็เลยกลายเป็นเป้าเป็นประเด็นที่จะขัดแย้งในที่ทำงานของคุณได้อันนี้ต้องระวังนะคะส่วนคนที่กำลังมองหางานไพ่บอกว่ามีโอกาสที่จะได้งานนะคะแต่อาจจะเป็นงานที่ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่มีเกณฑ์การสมัครเอาไว้แล้วเขาเรียกแต่ว่าเงื่อนไขบางอย่างรู้สึกมันไม่มันไม่ใช่อย่างที่เราต้องการก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะเลือกรับหรือเปล่าเงินเดือนอาจจะน้อยไปหน่อยหรือที่ที่ทำงานอาจจะไกลหรือตำแหน่งมันอาจจะไม่ค่อยแบบมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุยกันไว้ในตอนแรกหน้าที่ที่ต้องทำอาจจะเยอะกว่าเดิมประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราไม่ได้ดูเรื่องนักเรียนนักศึกษามานานแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวหยิบไพ่ให้นิดนึงละกันนักเรียนนักศึกษาช่วงนี้นะคะ หลายคนไม่รู้ว่าตัวเองจะไปไหนรู้สึกไม่ค่อยสบายใจในที่ในการงานของตัวเองใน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 เนื้อหาการเรียนบางคนรู้สึกว่าพอได้ไอ้ตัวที่เองที่ทำมา ตั้งแต่ต้นต้นเทอมถือว่าโอเคแต่ว่า รู้สึกว่ามันยังไปไม่สุดแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองหลงทางบางคนเนี่ยกำลังเลือกที่เลือกว่าตัวเองจะไปทางด้านไหนจะไปเรียนอะไรต่อหรือว่าจะไปต่อไหมวิชาไหนที่ชอบเนี่ยยังหาไม่ค่อยเจออยากจะให้โฟกัสแล้วก็บางคนอาจจะต้องไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมนะคะจะดี อาจต้องมีคนมาช่วยอะไรพวกมามาช่วยหรืออาจต้องการอุปกรณ์ใหม่ๆเพื่อมา support ก็จะมีกำลังใจในการเรียนมากยิ่งขึ้นทีนี้มาดูเรื่องการเงินกันค่ะ การเงินของชาวราศีกันย์ <laughs> โอ้คุณค่ะ คุณไพ่ห้าเหรียญไพ่เจ็ดดาบแล้วก็ไพ่ The Tower ขึ้นมาแบบนี้เราค่อนข้างเป็นห่วงนะคะเดือนนี้ให้รัดเข็มขัดระวังสุขระวังสุขภาพการเงินของคุณให้เป็นอย่างดีเรื่องที่เราจะเตือนคือหนึ่ง ถ้าไปยืมเงินใครโดยเฉพาะไอ้พวกที่เป็นแบบดอกเบี้ยไม่ค่อยถูกต้องไม่ค่อยโปร่งใสสักเท่าไหร่ให้ระวังจะโดนโกงหรือโดนบังคับเอาเงิน ต้องใช้หนี้ดอกค่อนข้างสูงอะไรพวกนี้ให้ระวังมากๆมีการติดตามค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนให้เขายืมการจะได้เงินกลับคืนมาน้อยมากริบหรี่เหลือเกินนะคะ รวมถึงให้ระวังการโดนหลอกการโดนปรับลิงก์เลิงอะไรอย่างเงี้ยต้องระวังอย่าไปคลิกของเขานะคะตรงนี้อันตรายหรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัวบางทีก็มีเรื่องให้ต้องเสียเงินยืมไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนง่ายๆรวมถึงการที่จะต้องเสียเงิน ไปโดยเงินก้อนใหญ่โดยไม่เป็นประโยชน์ให้ระมัดระวังไว้มากๆเลยนะคะเตรียมเงินเอาไว้เดือนนี้สภาพการเงินไม่ work เลยนะจากตรงนี้จนถึงสิ้นเดือนนะไม่ต้องตกใจมันเหลืออีกแค่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แค่นั้นเองนะ ทีนี้ ถามว่ามันแย่มากแค่ไหนไพ่บอกว่าเงินของคุณนะมันมีเข้ามาแต่ว่ารายจ่ายมันตีกันอีรุงตุงนางเลยไอ้ที่คุณเคยคิดว่าปกติฉันต้องจ่ายฉันต้องทำแต่ว่ามันก็จะมีเหตุมีคนบางคนที่มาใช้จ่ายร่วมกันหรือมีเรื่องให้เงินออกไปอยากจะให้ตั้งสติระวังโดนล้วงกระเป๋าระวังโดนมิจฉาชีพเข้ามานะคะต้องใช้ชีวิตจับจ่ายใช้สอยด้วยความระมัดระวังขั้นสุดนะเดือนนี้นะ ส่วนมาดูเรื่องสุขภาพแล้วก็การเดินทางมาดูอันไหนจะออกมาก่อน ไพ่ขึ้นมาถ้าอันนี้ขึ้นมาในเรื่องการเงินเราจะแฮปปี้มากๆแต่อันนี้พูดมาเรื่องสุขภาพนะคะเนี่ยดูสิสถานการณ์ถือว่าดีมากๆเลยแต่ว่าพอเป็นเรื่องการสุขภาพและการเดินทางไพ่บอกว่าสุขภาพถือว่าดีนะคะแต่ให้ระวังคนที่ เคยที่จะ ป่วยเจ็บป่วยอยู่แล้วอาจจะต้องเอาโรคอาจจะต้องไปเอ็กซเรย์หรือต้องมาเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นแบบไหนจะรักษายังไงมันจะกลับมาหรือเปล่าอันนี้อย่านิ่งนอนใจนะคะ รวมถึงว่าอาจจะมีการต้องกินยาเสริมหรือมีการจัดการใช้ยาหรือมีการรักษาราคาสูงในบางส่วนแต่ว่ามันก็จะเป็นอันนี้สำหรับคนที่ป่วยอยู่นะคะแต่คนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงโดยทั่วไปไพ่บอกว่าเดือนนี้คุณจะหันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองมากๆใส่ใจตัวเองมากๆแล้วก็มีการ พวกวิตามินอาหารเสริมหรือกินอาหารที่ระมัดระวัง บี โอ ไบโอ พวกนี้จะมีราคาค่อนข้างสูงเพิ่มเติมขึ้นนะคะอาหารการกินได้รับการดูแลเป็นอย่างดีไม่ได้กินอะไรก็ได้เนาะทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะต้องมีการปรึกษาเหมือนจะเข้ากลุ่มสมาคมในการกินอาหารบางคนเข้าเผ่าคีโตอะไรอย่างเงี้ยมันแต่มันจะมีมันจะมีรายจ่ายในการดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นแต่ถือว่าโอเคนะคะเอาอยู่แล้วก็เรียกว่าได้ผล ส่วนการเดินทาง นะคะเนี่ยไพ่เงินออกทุกอันเลยยกเว้นยกเว้นตอนดูเรื่องเงินการเดินทางไพ่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะ ถามว่าเดินทางได้ไหมไพ่บอกมีโอกาสการเดินทางค่ะถ้าถ้ากำลังจะเดินทางนะคะมีโอกาสไปได้แต่ว่าตอนก่อนจะไปอาจจะมีเรื่องให้กังวลนิดนึงนะคะแล้วก็ อยากจะเปลี่ยนแต่เปลี่ยนไม่ได้นะฟิกซ์แล้วถ้าไปก็ต้องไปเลยดังนั้นก่อนจะจองตงจองตั๋วอะไรเงี้ยดูดีๆเพราะการเปลี่ยนค่อนข้างลำบาก ทีนี้ถ้าเกิดว่าโดยทั่วไปแล้วมีแผนการเดินทางที่อื่นไหมไพ่บอกว่าจากเท่าที่ดู ถ้าไม่ได้มีแผนอะไรอยู่แล้วนะคะเดินทางโอเคอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปเยี่ยมแฟนเยี่ยมครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ถ้าเกิดว่าจะไปแบบ ไปทริปยาวๆในช่วงนี้เรายังไม่เห็นนะคะมันจะเป็นเหมือนการแบบตั้งใจประกาศหรือว่าทำเรื่องเอาไว้แต่ยังไม่ได้ไปมีการวางแผนมีการนัดหมายแต่ว่าในเดือนนี้ยังไม่เห็นการเดินทางแบบชัดเจนโอเคเดี๋ยวมาดูเรื่องความรักกันค่ะ สำหรับความรักนะคะมาดูกันว่าชาวราศีกันเป็นยังไงบ้างคนโสดนะคุณได้ไพ่ห้าดาบไอ้ห้าไม้เท้าแปดเหรียญ แล้วก็ไพ่ The Temperance ไพ่บอกว่าบางวันก็อยากมีแฟนบางวันก็ไม่อยากมีแฟน คุณจะรู้สึกบางทีมีความแอนตี้ด้วยนะเห็นคนรักกันเห็นเขาหวานแหววจะรู้สึกหมั่นไส้อุ้ยอะไรอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอตัวเองโสดคุณก็บางวันก็ทำไมฉันไม่มีแฟนทำไมฉันไม่มีใครเลยนะก็จะมีความพร่ำเพรื่อประมาณนี้พอสมควรถามว่ามีโอกาสที่จะมีใครเข้ามาไหม ไพ่บอกมีนะแต่ว่าอาจจะเป็นคนเดิมหรือว่าคนที่มีลักษณะคล้ายๆเดิมวนเข้ามาในชีวิตคุณถ้าไม่ใช่วนก็เป็นการที่แบบทำให้เรารู้สึกเฮ้ยคนแบบนี้ฉันเคยเจอมาแล้วคล้ายๆแบบนี้นะจะมีโอกาสเกิดขึ้นแฟนเก่าที่หายไปนานอาจจะแวะมาเซฮัลโหลแต่ไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์แต่ว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งให้ระมัดระวังนะคะคนที่เข้ามาบางทีอาจจะไม่ใช่คนที่น่ารักสักเท่าไหร่เขาต้องการผลประโยชน์อะไรบางอย่างอย่างกับเราหรือว่าแค่อาจจะเป็น one night stand อย่างเงี้ยต้องดูว่ามันเข้ากันได้ไหมนะหรือบางคนคบไปคุยกันไปกำลังดูดีสักอาทิตย์สองอาทิตย์เอ้าหลังๆเริ่มไลน์ออกอยากจะยืมเงินเราซะอย่างนั้นก็สถานการณ์ยังไม่ค่อยเหมาะนะคะมีผ่านเข้ามาแต่ขอให้ใจเย็นๆยังยังยังไม่ค่อยโอเคในช่วงนี้ ส่วนคนที่มีคนคุยแล้วนะแต่ไม่ใช่แฟนไพ่แปดไม้เท้าไพ่เจ็ดถ้วยแล้วก็ไพ่ The Moon ไม่แน่ใจว่าทำไมทุกอย่างมันดีแต่มันตกท้ายด้วย The Moon ไพ่ไพ่ไม่ค่อยดีตลอดเลยอะ ถามว่าความสัมพันธ์เป็นยังไงความสัมพันธ์แบบไม่ผูกมัดก้าวหน้าค่อนข้างดีเร็วกว่าที่คิดด้วยซ้ำคุยกันตลอดเวลามีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นน่ารักมากประหนึ่งแฟนเจ็ดถ้วยนี่คือแบบอารมณ์ in love เข้าไปแล้วนะกำลังแบบฟุ้งเฟ้อเหมือนอ่านนิยายแล้วแบบโอ้ยอินพระเอกอินนางเอกอะไรเงี้ยแบบผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้คือแฟนฉันแต่ มันก็มีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างอยู่ว่ามันยังไม่ได้นะ มันยังมีความไม่ชัดเจน ฝั่งนั้นก็ดูไม่ค่อยดูมีอะไรลึกลับซับซ้อนไม่ได้บอกเรา หรือมีความไม่ชัดเจนบางอย่าง ตัวเราเองก็มีความเคลือบแคลงใจอยู่นะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์มันไปไม่สุด เรียกว่าดูไปเรื่อยๆก่อนก่อนที่จะตัดสินใจนะ เพราะเรารู้สึกว่ามันมีคนมีเพื่อนที่พยายามที่จะรั้งคุณเอาไว้อยู่พอสมควรนะคะว่าคุยได้ดูได้ดูดีแต่ใจเย็นๆอย่าเพิ่งผลีผลาม ถามว่าดีไหมไพ่ค่อนข้างบวก ไปพอสมควรนะคะเรียกว่าความสัมพันธ์ถือว่าดีถือว่าน่าพอใจแต่มันยังไปไม่ถึงจุดที่บอกว่าเอาล่ะฉันจะตกลงคุยกับคนนี้ฉันจะไว้เนื้อเชื่อใจเขาตลอดมันก็ยังเป็น คำถามอยู่ว่าจริงหรือเปล่านะคะทีนี้มาดูคนที่โสดแต่ว่ารอคอยการกลับมาของใครบางคนดูสิคะไพ่หกไม้เท้าไพ่ The Hierophant แล้วก็ไพ่ Page Dash Table ไพ่ เด็กไม้เท้านะคะถามว่ามีโอกาสที่จะกลับมาไหมเรารู้สึกว่านะตามจากไพ่มันมีโอกาสที่จะกลับมาแต่มันคล้ายกับเมื่อกี้เลยกลับมาเพื่อที่จะจากไปกลับมาเพื่อ say hello กลับมาเพื่ออัปเดตชีวิตของตัวเองว่าเฮ้ยเรา happy ดีหลังจากเลิกรากันไปฝั่งนั้นก็ happy ตัวเราก็ happy นะแล้วก็อืมแล้วก็จากไปประมาณนี้นะคะมัน ความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้ามันไม่เติบโตนะคะถ้าคุณต้องการจะเจอเขาจริงๆมันมีโอกาสที่จะเจอแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเออไม่จำเป็นสำหรับชีวิตฉันก็ผ่านมันไปค่ะอาจจะแค่ได้ยินชื่อว่าเฮ้ยวันนั้นเจอคนนั้นคนนี้ที่นั่นนะอะไรเงี้ยก็ไม่ได้อยากจะไปแสวงหาตามเขาประมาณนี้หรือถึงแม้ว่าเขาจะติดต่อเรามาก็คุยกันแต่มันต่อไม่ติดแล้วนั่นคือสิ่งที่เราเห็น ทีนี้มาดูคนมีคู่กันค่ะ The Sun โอ้ สองดาบ แล้วก็ Ritter in Dimension นะคะไพ่อัศวินเหรียญ ถามว่าเป็นความเป็นความรักเป็นยังไงความรักดีมากคนที่เพิ่งคบกันบอกเลยว่าดีดีจนรู้สึกว่าแล้วยังไงต่อ คือมันจะโชติช่วงชัชวาลอยู่ช่วงหนึ่ง happy ยิ้มแต่พอตื่นขึ้นมาแล้วแบบ แล้วยังไงต่ออ่ะแล้วจะต้องทำยังไงต่อแบบความสัมพันธ์ครั้งนี้อะไรเงี้ยมันก็จะกลับมาเรียกว่ากราฟมันขึ้นสูงสุดแล้วมันก็ลงมาแต่มันไม่แย่นะเออมันเพียงแต่รู้ว่าแล้วคำถามคำถามต่อก็คือว่าแล้วจะเอายังไงบางคนมีแฟนแต่อยู่คนละที่หรือว่าด้วยหน้าที่การงานหรือบางหรือว่าไลฟ์สไตล์มันทำให้ไม่สามารถพัฒนากันได้ง่ายๆแต่มันตกลงกันไปแล้วว่าจะจะเป็นแฟนเธอนะหรือว่าคบกันไปแล้วมันก็มีเรื่อง ให้กังวลอยู่ว่าทำยังไงมันถึงจะเข้ากันได้ดีนะคะ แต่ถือว่าดีนะ แล้วก็ความสัมพันธ์บอกว่ามันไปได้เลย มันมีสัญญา มันบอกอันนี้คือไพ่สัญญาด้วยนะคะ มันมีเกณฑ์การสัญญาบางอย่าง มันก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่ามีโอกาสที่จะมีการ สัญญา จดทะเบียน วางแผนแต่งงาน commitment อะไรบางอย่าง เพื่อให้มันมีความชัดเจนและมั่นคงมากยิ่งขึ้น บางคน ตั้งครรภ์ตั้งบุตร ตั้งตั้งครรภ์มีบุตรนะคะ หรือบางคนเปิดตัวไปไหว้พ่อแม่ บางคน ซื้อบ้านร่วมกันจดทะเบียนอะไรบางอย่างด้วยกัน เพื่อให้สัญญาว่าเนี่ยคือเราคือคู่ชีวิตนะ มีความสัมพันธ์ที่มันชัดเจน แล้วก็ commit ผูกพันกันอยู่ ความสัมพันธ์ดูดีค่ะ ดูดีมากๆเลย ใครที่มีใครที่แต่งงานมานานแล้วมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์มีลูกนะ บอกไว้ก่อนถ้าไม่ ถ้ายังไม่ถ้ายังถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะเอาเปเลยขึ้นมาเนี่ยน่า ต้องฝากครรภ์นะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายอันเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบฉันพร้อมละเดือนนี้จังหวะดีค่ะอืมถ้าทะเลาะกันอยู่ให้บอกว่าก็ให้ระวังอารมณ์ขี้งอนต้องสื่อสารกันดีๆนะคะถามว่าเลิกไหมไม่เลิกหรอกถ้าใครที่แบบงอนแล้วฉันจะเลิกกับเธอยังเดี๋ยวก็จะอยู่นี่แหละแต่ต้องบอกก่อนนะว่าบางทีปัญหามันไม่หายรักนะคะยังรักอยู่แต่ว่ามันก็พร้อมที่จะกลับมาปัญหาเดิมกลับมาเหมือนเดิมดังนั้นต้องเคลียร์และเข้าใจและตั้งสติดีๆเพราะว่า มันมีบางมันมีความรู้สึกลบๆเนี่ยมันไม่ได้เคลียร์นะแล้วก็ให้ระวังบางคนกังวลเรื่องมือที่สองที่สามก็อาจจะมีเรื่องทะเลาะเพราะว่าคู่ของเราหรือว่าตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาในช่วงนี้ก็แต่ว่าสถานการณ์สำหรับมือที่สามกับเรากับเขาอะนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปคือไอ้คนที่ผ่านเข้ามาเดี๋ยวก็ผ่านไปแต่ว่าเรากับคู่ของเราเนี่ยระวังเรื่องนี้จะเป็นกินแหนงแคลงใจแล้วก็อยู่กันยาวๆนะประมาณนี้ค่ะทีนี้มาดูว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร ไพ่บอกว่าราศีกัน tell the truth ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามไม่ต้องไปแต่งเรื่องไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันวุ่นวาย ยอมรับความจริงแล้วก็บอกว่ารู้สึกยังไงอยากได้อะไรพูดตรงๆไปเลยนะคะ นั่นคือสิ่งที่ไพ่บอกแล้วก็ spread the light คุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ก็ตามคุณสามารถที่จะต่อยอดได้นะ และที่สำคัญ thank you นั่นหมายความว่าจะมีคนเอาโอกาสดีๆหรืออะไรๆหรือหรือว่านำโอกาสดีๆหรือคอย support คุณอยู่แต่ว่าขอให้คุณยอมรับกับตัวเองว่าคุณต้องการอะไรจะทำอะไรแล้วจะไปยังไงต่อเขาพร้อมที่จะอยู่ข้างๆคุณนะคะเขาจะไม่ทิ้งคุณคุณจะอยู่ในภาพนี้เลยคือแบบยังไงก็ตามเขา support คุณคนรอบข้างของคุณเขา support คุณอยู่แล้วนะคะและอีกอย่างหนึ่งไพ่บอก be courageous สู้สิวะนะคะเป็นโอกาสที่แบบฉันต้องทำมันให้ได้นะเดือนนี้เวลาเดี๋ยวมันก็จะหมดเดือนแล้วแต่ energy ดีๆของคุณยังอยู่มันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะลำบากแต่ว่า บอกเลยว่าเหมาะกับการเริ่มต้นแล้วก็จะทำอะไรบางอย่างที่คุณตั้งใจมากๆ มันเป็นช่วงจังหวะที่ดีจริงๆ เจอกันเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ